จากผู้รักษาประตูความหวังใหม่ของราชัน สู่การนั่งสำรองและจะกลับเชลซีเมื่อจบฤดูกาลเกป้า อาริซาบาลากา Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว เรื่องราวของเกป้า อาริซาบาลาก้ากับเรอัลมาดริดครับ จากตั้งแต่ในช่วงต้นฤดูกาลที่มีการยืมเกป้า อาริซาบาลาก้ามาจากเชลซี เนื่องจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ของทีโบกูตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรอัลมาดริดแล้วจะต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาลทำให้เรอัลมาดริดครับต้องรีบหาตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ที่จะเข้ามาเพื่อเติมเต็มจุดที่ทีโบกูตัวนั้นขาดหายไป ต่อให้ในขณะนั้นครับทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยจะมีอังเดรลูนินอยู่กับทีมอยู่แล้ว แต่สโมสรก็มองว่านั่นยังไม่เพียงพอครับสำหรับการที่จะเล่นทั้งฤดูกาลโดยมีอังเดรลูนินคนเดียว และจากการควานหาผู้รักษาประตูในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา คนที่โดนเลือกนั่นก็คือเกป้า อาริซาบาลาก้าครับจากตอนแรกที่ทุกคนก็คาดการไปในทิศทางเดียวกันว่ายังไงเนี่ยเกป้าก็มาเพื่อแทนคูตัวจริงๆ แล้วอังเดรลูนินก็คงต้องสำรองต่อไปครับดูจากองค์ประกอบหลายๆอย่างนั่นเองครับและในตอนแรกทางคาร์โลอันเชลติก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกันครับเขาเลือกที่จะใช้เกป้าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งก่อนที่จะเป็นลูนินครับแต่ในบางครั้งบางคราวกับการลงเฝ้าเสาให้กับเรอัลมาดริดของเกป้าอาจจะยังดูมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างรวมไปถึงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับทำให้ผู้รักษาประตูสำรองอย่างอังเดรลูนินครับได้มีโอกาสมาเฉิดฉายแต่ไม่ใช่เฉิดฉายแบบธรรมดานะครับเป็นการเฉิดฉายแบบเจิดจรัสกันเลยทีเดียวและนั่นก็ส่งผลให้เส้นทางระหว่างเรอัลมาดริดและเกป้า อาริซาบาลาก้าครับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกต่อไปพออังเดรลูนินเริ่มได้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับก็ยิ่งโชว์ฟอร์มดีวันแล้ววันเล่าครับนั่นทำให้เกป้าต่อให้จะหายจากอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยกลับมาแล้วเนี่ยยังคงต้องนั่งสำรองกันต่อไปและในช่วงฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่ามีเวลาที่ต้องขับเคี่ยวในการแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรอัลมาดริดกันอยู่ช่วงที่เข้มข้นเลยเนี่ยนะครับจะเป็นในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาจะเห็นเลยครับว่าเดี๋ยวเกป้าแมตช์หนึ่งลูนินแมตช์หนึ่งสลับกันมาแบบนี้ค่อนข้างถี่ครับแต่พอผ่านช่วงขับเคี่ยวนั้นมาได้แล้วคาร์โลอันเชลติครับผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดก็ตัดสินใจได้ครับว่าคนที่จะเฝ้าเสาจนจบฤดูกาลนี้ของเรอัลมาดริดเนี่ยคืออังเดรลูนินครับนั่นทำให้เกป้า อาริซาบาลาก้าครับต้องนั่งสำรองยาวๆเลยและจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าแทบไม่ได้มีโอกาสลงสนามเลยครับแล้วหลังจากนั้นครับก็มีข่าวออกมารายงานกันเยอะมากพอสมควรครับว่าเกป้าไม่ได้มีความสุขที่เรอัลมาดริดอีกต่อไป ซึ่งแฟนบอลจริงๆก็เชื่อไปในทิศทางนั้นนะครับเพราะว่าดูจากองค์ประกอบภาพรวมณเวลานี้เขาก็ควรที่จะไม่มีความสุขแหละครับแล้วในล่าสุดนะครับสื่อทุกสื่อรวมไปถึงสื่อ tier top อย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมารายงานเรื่องของเกป้าไว้ด้วยว่าณเวลานี้ครับเกป้าได้เตรียมออกจากสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับหลังจากที่ไม่มีความสุขมานานเนื่องจากทางสโมสรเรอัลมาดริดเองครับก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเซ็นถาวรกับเกป้าอาริซาบาลาก้าแต่อย่างใดและเจ้าตัวนะครับก็จะกลับไปที่เชลซีครับเมื่อสิ้นสุดการยืมตัวในเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองฮะณเวลานี้ครับเรอัลมาดริดเลือกเป็นที่เรียบร้อยว่าจะเก็บอังเดรลูนินและรอให้ทีโบกูตัวหายเจ็บกลับมาแต่คนที่ไม่ถูกเลือกอย่างเกป้าอาริซาบาลาก้าก็ต้องกลับบ้านนั่นเองน่าเสียดายครับแล้วก็เสียใจแทนเกป้าจริงๆที่มีโอกาสมาถึงซานติอาโกเบอร์นาบิวแล้วแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังไว้จบฤดูกาลนี้น่าจะต้องแยกย้ายกันจริงๆแต่คิดในแง่ดีครับอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยมาอยู่ในทัพราชันสวมเสื้อสีขาวอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อนกลาเซียสสวัสดีครับ